ท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับนะครับกับผมครูอภินันท์ดำศรีใหม่หรือว่า krunan นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่กดติดตามนะครับ หรือกด subscribe นะครับ กด like กดแชร์นะครับ
เรียนกันต่อหน้า สี่สิบหก นะครับนะหนังสือ Smile ห้า นะครับผมเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ นั่นก็คือเขาบอกว่า look at the table นะครับ ให้ดูในตารางนะครับนะ แล้วก็ให้ complete ให้ทำให้สมบูรณ์นะครับ the question นะครับคำถาม and answer คำตอบนะครับ นั่นก็คือมีชื่อคนอยู่ สี่ คนนะครับ ชื่อว่าเมย์ชื่อว่าแอนนา ชื่อว่าแฮร์รี่ แล้วก็ชื่อว่าเบนนะครับ สี่คนนี้นะครับ ถ้า recycle newspaper ก็คือนำหนังสือพิมพ์ไปผ่านกระบวนการ recycle นะครับ ก็มี สอง คนก็คือคนที่ใส่เครื่องหมายถูก ถือว่าได้ทำกิจกรรมนี้นะครับ ถ้าใส่เครื่องหมายผิดก็คือไม่ได้ทำนะครับ ดังนั้นคุณครูมาดูคำตอบกันเลยนะครับนะคำถามกันเลยคำถามข้อแรกนะครับก็ถามว่า do May and Harry recycle newspaper ก็แปลว่า May และ Harry นะครับนะได้นำหนังสือพิมพ์ไป recycle ใช่หรือไม่นะครับนะขึ้นต้นด้วย verb to do verb to have verb to be modal verb นะครับ แปลว่าใช่หรือไม่นะครับ เป็นประโยคคำถาม ในหนังสือเขาก็ตอบมาให้แล้วนะครับนะว่า yes they do นะครับ เราก็มาดูตรงนี้นะครับนะว่า May and Harry นี่ May นะครับนี่ Harry แล้วก็มาดูที่ recycle newspaper newspaper นะครับ ก็คือหมายถูกนะครับก็ yes they do May and Harry นะครับเป็นพหูพจน์นะครับนะก็แทนคำสรรพนามด้วยคำว่า they นะครับ พอมาข้อที่สองนะครับผม ตรงนี้เราจะใส่อะไรเรามาดูก่อนนะครับนะ May เป็นชื่อผู้หญิงชื่อผู้หญิงนะครับนะ write เขียน on two side on two side แปลว่าบนข้างทั้งสองนะครับ of paper กระดาษก็คือเขียนกระดาษทั้งสองทั้งสองหน้า เมนะครับนะ เขียนกระดาษทั้งสองหน้านะครับ ใช่หรือไม่เขาก็ใส่มาให้แล้วนะครับว่า no นะครับไม่แต่นะครับนะตรงนี้เอาคำว่าอะไรมาใส่ ตรงนี้ฟังให้ดีนะครับนักเรียนนะครับ สวัสดีนะครับนะลูกจากกระพงมะเร็มนะครับ ตื่นเช้านะครับนะทำไมต้องเอาคำว่า does นะครับผมนั่นก็คือนะครับใช้ทฤษฎีเดิมนะครับนะที่คุณครูพี่นันสอนตลอดว่าการทำประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธ นี่คือประโยคคำถามนะครับ โดยการจำทฤษฎีว่านะครับถ้า verb to have ไม่มี verb to be modal verb ไม่อยู่ให้เอา verb to do มาช่วยนะครับ ในประโยคนี้นะครับ verb to have ไม่มีนะครับ verb to be ก็ไม่มีนะครับ modal verb ก็ไม่มี ดังนั้นเอา verb to do มาช่วย และ verb to do นะครับที่คู่กับเอกพจน์นะครับก็คือคำว่า does นะครับ ซึ่งเป็น present simple tense นะครับนะ ก็ตอบว่า no she doesn't นะครับ พอมาดูข้อที่สามนะครับผมให้ใส่ชื่อคน เขาบอกว่าใครนะครับที่ได้นำขวดแก้วนะครับ glass bottle มา reuse นะครับมาใช้ซ้ำเราก็มาดูคำว่านำขวดแก้วมาใช้ซ้ำนะครับคำตอบก็คือ Harry และเบนเราก็เอาชื่ออ่า Harry และเบนอ่าเดี๋ยวนะครับนำขวดแก้วมาใช้ซ้ำอ่า แอนนาและเมย์นำขวดแก้วมาใช้ซ้ำอ๋อเนี่ยอย่างนี้ครับอย่างนี้นะครับนักเรียน เราต้องมาดูคำตอบด้วยนะครับผมมาดูคำตอบด้วยนะครับนะสำหรับข้อสามนี้นะครับนักเรียนคำตอบเขาตอบว่า no นะครับ ในเมื่อตอบว่า no เราก็ต้องมาดูที่เป็นเครื่องหมาย กากบาทอย่างนี้นะครับนะคล้ายๆเครื่องหมายคูณนะครับ ตอบ no เนี่ยเรามาดูช่องที่ว่านำขวดนะครับขวดแก้วมาใช้ซ้ำนะครับที่ไม่ได้นำนะครับต้องแปลว่าคนที่ไม่ได้นำมาก็คือเมย์และแอนนาดังนั้นก็เอาชื่อของเมย์และแอนนามาใส่โอเคไหมครับเอาแอนนาขึ้นหน้าก็ไม่เป็นไร นะครับเพราะมันตอบ no นะครับนะ โอเคนะครับเข้าใจนะครับนะ ไปข้อที่สี่ครับก็บอกว่า does ใส่ชื่ออีกนะครับ save water นะครับแล้วก็ตอบ no อีกเช่นเคย นะครับนะ ตอบ no ดังนั้นเราก็ต้องไปดูชื่อนะครับนะที่ประหยัดน้ำประหยัดน้ำนะครับตอบ no นะครับก็ต้องเอาชื่อคนนี้นะครับนะ คนนี้นะครับ no ก็คือเบนนะครับเอาชื่อเบนมาใส่เห็นไหมครับ พอมาข้อที่ห้าข้อสุดท้ายนะครับ put the rubbish in the bin นะครับนำขยะไปทิ้งลงในถังนะครับ แล้วก็ตอบ yes ดังนั้นเราก็ต้องมาดูอีกนะครับนำขยะไปทิ้งในถังและตอบ yes ด้วยก็มีสองคนนะครับดังนั้นเราจะใส่ชื่อ แอนนากับเบนแต่ว่าบังเอิญเขาขึ้นต้นด้วย does นะครับนักเรียนนี่ต้องละเอียดหลายอย่างนะครับขึ้นต้นด้วย does เนี่ยเราชื่อชื่อมาใส่ได้คนเดียวนะครับนะก็คือเอาแอนนามาใส่ก็ได้หรือถ้าไม่ใส่แอนนาก็ใส่ก็เบนลงไปก็ได้คนใดคนหนึ่งนะครับนะเข้าใจนะครับ เพราะเขาถามด้วยเอกพจน์ ก็ต้องตอบ yes she does นะครับเพราะแอนนาเป็นผู้หญิงนะครับถ้าใส่เบนลงไปนะครับก็ต้องตอบ yes he does นะครับเบนเป็นผู้ชาย โอเคนะครับคุณครูไปเร็วนิดหนึ่งนะเน้นเสมอถ้าเกิดลูกๆไม่เข้าใจนะครับ หลังจากคุณครูบันทึกคลิป จบไปแล้วสามารถที่จะหยุดคลิป กดย้อนหลังนะครับฟังซ้ำได้หลายๆรอบฟังให้เข้าใจเลยนะครับนะ มาต่อข้อที่สี่ครับผม put the words นะครับให้นำคำศัพท์นะครับผม in the correct order อีกแล้วนะครับนะก็คือเรียงให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์นั่นเอง โอเคนะครับคุณครูเรียงให้แล้วนะครับนะมาสอนกันเร็วๆเลยนะครับแปลไปเลยนั่นก็คือ my recycles glass bottle อ่า May ตัวทีครับ May recycle glass bottles นะครับ May นะครับเป็นชื่อผู้หญิงคนหนึ่งนะครับนะ recycle นะครับเป็นคำกริยาดังนั้นเป็นเอกพจน์นะครับยกเว้น I บอกเล่าข้อเท็จจริงทั่วไปนะครับ recycle นะครับเขาเติม s มาให้แล้วเราก็ยกมาเลยนะครับก็แปลว่าเมนะครับได้นำขวดแก้วไปผ่านกระบวนการ recycle หรือแปลสั้นๆว่าเม recycle ขวดแก้วนะครับข้อสองนะครับมาแต่งเป็นประโยคเป็น do you write on two sides of paper นะครับแปลว่าคุณเขียนกระดาษทั้งสองหน้าหรือเปล่า you แปลคุณนะครับ write แปลว่าเขียน on แปลบน two side แปลว่าสองด้านนะครับ side แปลว่าด้านหรือแปลว่าข้างนะครับ of แปลว่าของ paper แปลว่ากระดาษ do นะครับเป็นประโยคคำถามมาดูขึ้นหน้าก็แปลว่าคุณเขียนกระดาษทั้งสองหน้าใช่หรือไม่นะครับเรียนกับครูพี่นันนะครับแปลให้ทุกคำศัพท์นะครับแล้วจับมาเขียนให้ทุกประโยคพร้อมกับโขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับข้อที่สามนะครับ they put rubbish in the bin นะครับพวกเขาได้นำนะครับขยะไปทิ้งลงในบินนะครับในถังขยะข้อที่สี่นะครับ I put the cans in the recycling bin นะครับฉันได้นำ put แปลนำนะครับ the cans แปลว่ากระป๋องนะครับนะหลายๆใบ in the recycle bin นะครับนำลงไปใส่ในถังขยะที่มีไว้สำหรับขยะที่สามารถรีไซเคิลได้นะครับหรือแปลสั้นๆว่าฉันนำกระป๋องไปใส่ลงในถังรีไซเคิลนะครับทับศัพท์ไปเลยข้อที่ห้านะครับ What do you do to help the planet แปลว่าคุณทำอะไรเพื่อที่จะช่วยโลกนี้นะครับนะ you คุณนะครับ do ทำนะครับ what อะไรนะครับ to help to แปลว่าเพื่อที่จะนะครับนะ to นะครับคั่นคำกริยาสองคำนะครับให้แปลว่าเพื่อที่จะเพื่อที่จะช่วยนะครับ the planet ก็คือโลกนะครับนะ do ตัวนี้เป็นกริยาช่วยไม่ต้องแปลนะครับโอเคนะในนี่คือคำแปลจบหน้า สี่สิบหก ครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.